ส่องชีวิตเมย์ ปทิดา หลังหอบน้องมายูไปญี่ปุ่น กลับไร้เงาสามีอยู่เคียงข้าง แม้จะไม่ได้มีภาพครอบครัวให้เห็นกันบ่อยๆ แต่รักยังหวานชื่นสำหรับครอบครัวของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และเมย์ ปทิดา พร้อมลูกสาวที่น่ารัก น้องมายู ด้วยที่ไม่ได้เห็นภาพคู่ไม่มีภาพครอบครัวจนถูกสงสัยเรื่อยๆว่าเลิกกันหรอ หรือยังไง อย่างล่าสุดสาวเมย์ทยอยโพสต์ภาพคู่ลูกสาวที่น่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันที่ญี่ปุ่น โดยมีโพสต์หนึ่งสาวเมย์โพสต์ภาพเดี่ยวกับน้องมายู เผยความน่ารักของลูกสาวหลายคนต่างชม แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่ง หลุดโฟกัสคอมเมนต์ว่า ไม่เคยเห็นน้องมายูไปเที่ยวกับคุณพ่อหนุ่มกรรชัยเลยค่ะ หรือว่าพ่อกับแม่แยกทางกันแล้วหรอคะ